ครับวันนี้มาตอบคำถามให้พ่อบ้านนะครับ ที่ถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเครื่องซักผ้า LG Turbo Drum รุ่นนี้นะครับ <coughs> เพราะปกติผมได้ออกคลิปไปแล้วนะครับ แต่มันคนละยี่ห้อนะครับคนละรุ่นนะครับ อาการก็คือซักไม่ได้ปั่นแห้งก็ไม่ได้นะครับ อาการมันจะออกมาแบบนี้นะครับ นี่พ่อบ้านถามเข้ามานะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ มันซักไม่ได้มันปั่นแห้งไม่ได้นะครับ ทีนี้ ตอนนั้นผมได้ไป <coughs> ได้ลงคลิปไปเกี่ยวกับ วิธีการต่อรีสวิตช์ตัวด้านหน้านี่นะครับเนี่ยครับ รีสวิตช์เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับรุ่นอื่นนะครับ แต่ปรากฏว่ารุ่นนี้ครับพ่อบ้านเขาถามว่า หลังจากที่ผมไปดูคลิปแล้วออกอาการเดียวกันเลยแต่ผมไปดูไอ้ตัวนี้มันอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> ตัวนี้ครับ มันไม่มีนะครับ รุ่นนี้มันอยู่คนละที่กันนะครับ พ่อบ้านก็เลยเกิดความสงสัยโทรมาถามว่า ขอรบกวนถามหน่อย เพราะว่าผมไปดูคลิปแล้วเนี่ยอาการของ LG นะครับ มันขึ้น DE นะครับ มันไม่ทำงานเลยปั่นแห้งก็ไม่ได้ ซักก็ไม่ได้ ทีนี้ผมมาเห็นแนะนำให้ ต่อรีสวิตช์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ แต่ไอตัวนี้มันไม่มีครับ ผมไปหาดูที่ไหนไม่รู้มันจะต่อตรงไหนยังไงนะครับ ช่วยอธิบายให้ดูหน่อยครับบังเอิญว่าวันนี้มีเครื่องซักผ้า LG รุ่นที่เขาถามมาพอดีนะครับ ก็เลยเอามาลงให้ดูว่า เราจะต้องไปต่อรีสวิตช์มันอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอยู่ตรงนี้นะครับรุ่นนี้รุ่นอื่นเขาจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ มีรีสวิตช์อยู่ตรงที่บอร์ดนะครับ แต่รุ่นนี้เขาจะเสียบอยู่ตรงขอบบอร์ดนี่เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะต่อตรงยังไงนะครับผมจะพาพ่อบ้านที่ถามเข้ามาว่า ถ้าเกิดอาการแบบนี้ปั่นแห้งไม่ได้ ซักไม่ได้ เราจะไปต่อรีสวิตช์ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปต่อนะครับ ไม่ยากครับง่ายนิดเดียวเองนะครับถ้าเห็นปุ๊บก็ทำได้ปั๊บเลยนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ ทีนี้ <coughs> เรามาดูอาการ ของเขาก่อนนะครับ ซักไม่ได้ปั่นแห้งก็ไม่ได้จะออกอาการแบบนี้แหละครับ อันนี้ซักไม่ได้แล้วครับหยุดการซักไปแล้วนะครับ ถ้าจะปั่นแห้งมันก็จะออกอาการนี้นะครับ ทีนี้เราไปทำการต่อตรงกันเลยนะครับ ว่ารุ่นนี้จะต่อตรงที่ไหนได้นะครับ นี่นะครับที่พ่อบ้านถามเข้ามาเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ครับเขาไม่มีนะครับ <coughs> ไม่มีไอ reed switch อยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ตรงนี้ไม่มี LG เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็น Turbo Drum นะครับทีนี้ตัวนี้เขามีเซ็นเซอร์ reed switch อยู่ตรงนี้ เราสามารถเจาะหลอดแก้วนะครับ บัดกรีติดกันไปเลย ก็ถือว่าได้ต่อ reed switch ตรงไปแล้ว แต่ปรากฏว่าพ่อบ้านถามว่า ผมไปดูแล้วมันไม่มีเลยมันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ อันนี้มันไม่มีจริงๆนะครับเนี่ยครับ บอร์ดเหมือนกันดูหน้าตาเขาก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า reed switch อยู่คนละที่นะครับ ตัวนี้ครับ รุ่นนี้ครับเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เจาะตรงนี้ปุ๊บก็บัดกรีได้เลย แต่ตัวนี้ที่พ่อบ้านถามมาว่า ผมหาตั้งนานแล้ว <laughs> มันไม่เห็นเลยอ่ะที่บอกมานะผมไปดูตรงไหนก็ไม่มี <laughs> reed switch ตรงนี้ <coughs> ปรากฏว่ามันอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ คู่นี้นะครับ reed switch เขาจะอยู่ตรงนี้ทีนี้เขาก็จะเสียบอยู่ที่ฝานี่นะครับ เนี่ยครับ reed switch เขาจะเสียบอยู่ที่ฝา ตรงนี้ครับ เวลาปิดเปิดลงมาปุ๊บเขาจะมีสายมานี่นะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ สายเขาจะโผล่มาตรงนี้นะครับ เนี่ยครับสายของเขาจะโผล่มานี่มาหาไอ้ reed switch ด้านหน้านี่นะครับ แต่รุ่นนี้เขาจะเอาติดบอร์ดมาเลยนะครับ แต่รุ่นนี้เขาจะมีสายเสียบต่างหากเลยนะครับตัวนี้ครับ ทีนี้ ไอ reed switch อยู่ตรงด้านหน้านี่นะครับเนี่ยครับคอยสัมผัสกับแม่เหล็กที่เราปิดฝาลงมานะครับนี่ครับ ถ้ามันไม่มีแม่เหล็กหรือแม่เหล็กมันหาย หรือว่า reed switch ตัวนี้ด้านในมันกระด้าง หรือว่ามันเกิดความชื้นสะสม หรือว่ามันเป็นตะกันเป็นไอคราบอะไรเข้าไปติดมัน มันเลยทำให้ reed switch ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ เมื่อมันไม่ทำงานแล้วก็ตัดตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะมีสองสายเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ ตัดสองสายเนี่ยพันติดกันมันก็หายเลยนะครับเนี่ยครับ ซักได้ปั่นแห้งได้เลยนะครับสมมุติว่าถ้าเรา ไม่มีแม่เหล็ก หรือว่าเราไปหาตัวใหม่มาแทนไม่ได้นะครับ เราก็สามารถตัดตรงนี้ต่อตรงได้เลยเหมือนกันนะครับสำหรับ Turbo Drum นะครับLG Turbo Drum มันจะต่างกันตรงที่ reed switch ตัวนี้ อยู่ตรงหน้าฝานี่นะครับอยู่ตรงบอร์ดนี่เลยครับ เวลาปิดฝาลงมาปุ๊บมันก็จะมาสัมผัสกับไอ้ตัวนี้ แต่รุ่นนี้มันมีแจ็คเสียบมานี่สายมานี่ก็จะมาอยู่ที่หน้าฝาเหมือนกันนะครับเนี่ยครับอยู่ที่หน้าฝาเหมือนกันนะครับ ทีนี้พ่อบ้านไปถามเอาไปหาที่บอร์ดเนี่ยมันไม่มี <laughs> <laughs> เพราะว่า ก็อาจจะคิดว่ามันจะอยู่ตรงนี้เหมือนกันปรากฏว่ามันไม่อยู่นะครับมันอยู่นอกบอร์ดเลยนะครับเนี่ยครับ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วนะครับสำหรับพ่อบ้านนะครับรุ่นนี้มันไม่มีอยู่ในบอร์ดอยู่ในบอร์ดนี่นะครับเราก็มาตัดสายตรงนี้เลยครับเพราะว่า เราสังเกตได้ว่ารีสวิตช์มันมาจากตรงนี้ เมื่อสาย2อันนะครับ มันมาบรรจบกันแบบนี้นะครับเราพันติดกันแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะทำงานให้เราได้เลยไม่ว่าจะเป็นปั่นแห้งหรือว่าการซักนะครับมันสามารถทำงานได้เลยเพราะว่าเราได้ต่อสวิตช์ตรงไปแล้วว่างั้นเถอะครับทีนี้อันนี้กรณีที่หนึ่งหาแม่เหล็กไม่ได้นะครับเอามาแปะฝาตัวนี้ไม่ได้นะครับ สองเราเปลี่ยนแม่เหล็กแล้วมันยังไม่ดีอีกก็แสดงว่าตัวนี้มันเสียนะครับ มันมีโอกาสเสียได้หมดเลยครับ หลังจากที่เราไปหาซื้อตัวนี้มาแทนไม่ได้เราจำเป็นที่จะต้องต่อตรงตรงนี้ไปเลยนะครับทีนี้มาต่อตรงกันเลยนะครับ ต่อตรงก็ไม่ยากครับเนี่ยครับเห็นไหมครับตัดเลยครับนี่ครับ เนี่ยครับ แจ็คของเขาก็อยู่ประมาณนี้เองครับเห็นไหมครับมันก็จะมี2สายแค่นี้เองนะครับ หลังจากนั้นมันก็ตัดตรงปลายเนี่ยพันติดกันปุ๊บแล้วก็เทปพันไว้มันก็จะโอเคเลยนะครับเนี่ยครับ ทำแบบนี้เลยครับเนี่ย สำหรับพ่อบ้านที่ ไปหารีสวิตช์รุ่นเทอร์โบดัมตัวนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ จากนั้นมาเราก็หาเทปมาพันตรงนี้ไว้มันก็เรียบร้อยแบบนี้เลยครับเอาเทปพันเลย นะครับ พ่อบ้านเข้าไปจัดการตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับเทอร์โบดัมนะครับ อาการซักไม่ได้ปั่นแห้งไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ หลังจากที่เราพันติดกันแล้วนะครับเนี่ยเราก็เทปพันไว้เลยนะครับ เนี่ยครับแค่นี้ จากนั้นมาแล้วก็เอาแจ็คของมันนะครับไปเสียบเลยครับเนี่ยครับ ไปเสียบไว้ที่เดิม แค่นี้ก็ถือว่าเราต่อตรงไปแล้ว <laughs> นี่ครับ ถ้ากรณีที่ว่า เราไม่มี แม่เหล็กเข้า มาเปลี่ยนให้มันหรือว่าเปลี่ยนแล้วแต่มันยังไม่ทำงานสาเหตุเกิดมาจากรีสวิตช์ตัวนี้กระด้างหรือเสียมันไม่ทำงานนะครับเราไปหาซื้อไม่ได้หรือขี้เกียจไปซื้อหรือยังไงนะครับเราก็สามารถ ตัดตัวนี้ต่อตรงแบบผมนี่เลยครับเนี่ยครับ ถ้าแบบนี้ทำงานเลยนะครับเนี่ยโอเคเลยนะครับเปิดฝาดูก็ได้ทีนี้เราจะมาดูกันเลยนะครับ ลืมเสียบปลั๊กไฟอีกแล้ว <laughs> ทีนี้เราจะมาปั่นแห้งนะครับ <coughs> ทีนี้เราเปิดฝาดูก็ได้ครับทีนี้ เราจะทำการปั่นแห้งแล้วนะครับ ถ้ารีสวิตช์ตัวนี้ครับที่เราต่อไปเมื่อกี้นะครับ มันไม่ดีมันจะไม่ปล่อยน้ำได้แล้วนะครับเนี่ยครับ ทีนี้หลังจากที่มันปล่อยน้ำเสร็จปุ๊บ มันก็จะทำการปั่นแห้งให้เราเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ต่อตรงกันไปแล้วนะครับ ตัวนี้ครับเนี่ยครับรีสวิตช์ตัวนี้ครับ มันก็จะปั่นแห้งได้นะครับซักก็ได้เลยนะครับ ทีนี้ มันก็ไม่มีปัญหาแล้วครับสำหรับการขึ้น DE นะครับ ตัวนี้ครับ ซักได้ปั่นแห้งได้นะครับ ทีนี้ ถ้าไอตัวนี้มันเสียมันไม่ทำงานนะครับที่ผมเอาออกไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าผมถอดตัวนี้ปุ๊บ เซ็นเซอร์ไม่ทำงานนะครับเครื่องจะหยุดการทำงานทันทีเลยนะครับเนี่ยครับเซ็นเซอร์นะครับเอาออกให้ดูนะครับ นี่นะครับจะถอดแจ็คแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ชัดเจนนะครับสำหรับพ่อบ้านที่ถามเข้ามานะครับ ว่าอาการนี้มาจากไหนครับไปหาดูแล้วไม่เจอมันอยู่ตรงนี้นี่ครับ เสียบเข้าไปใหม่มันก็จะทำงานต่อนะครับเนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับ <coughs> อันนี้เงียบไปแล้ว ถือว่ามันเข้าสู่ระบบของมันแล้วนะครับ เดี๋ยวได้จังหวะมันก็จะปั่นแห้งต่อนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณมากมายนะครับพี่น้องที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับ และขอขอบคุณพ่อบ้านที่ถามเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ